ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
ด่วนเปิดตัวพยานปากสำคัญอธิบดีอัยการบุกแจ้งข้อหาทักษิณถึงเตียงเว็บสำนักงานโชว์หลักฐานหราพบเคยถูกแอบถ่ายภาพจากที่มีการรายงานการตรวจสอบคดีชั้น 14 ใกล้ที่จะสรุปค่ะทั้งที่แพทยสภาและปปช.ซึ่งก็มีการสอบพยานหลักฐานปากสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะเวชระเบียนรวมทั้งพยานบุคคลที่เพิ่งถูกเปิดเผยออกมาก็น่าจะเป็นการยืนยันถึงอาการป่วยของอดีตนายกได้อย่างแน่นหนาโดยข้อมูลค่ะถูกเปิดเผยล่าสุดวันนี้ 8 กุมภาพันธ์ นายพิชิตชัยมงคลแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าคปท.ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงประเด็นพยานคดีชั้น 14 ว่าพยานสำคัญที่ลืมคิดไป 6 กุมภาพันธ์ 2567 อัยการสูงสุดร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปแจ้งข้อกล่าวหาต่อหน้าและขออายัดตัวนักโทษชายตำแหน่งในขณะนั้นทักษิณชินวัตรที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจฐานความผิดมาตรา 112 โฆษกอัยการสูงสุดแถลงว่าผู้ต้องหารับทราบและปฏิเสธพร้อมทั้งจะให้การเป็นลายลักษณ์อักษรนั่นก็คือหลักฐานสำคัญผู้ต้องหาซึ่งเป็นผู้ต้องขังคดีทุจริตคอร์รัปชันอ้างป่วยวิกฤตแต่รับรู้รับทราบให้การปฏิเสธและขอให้การเป็นลายลักษณ์อักษรแสดงว่าไม่ได้ป่วยวิกฤตจริงมีสติที่จะรับทราบข้อกล่าวหาได้เจ้าหน้าที่ตำรวจรวมทั้งตัวแทนอัยการน่าจะเป็นพยานในชั้นปปช.ได้ท่านเอกวิทย์ วชวันคุกรรมการปปช.ในฐานะประธานอนุกรรมการไต่สวนเรื่องนี้น่าจะเชิญเจ้าหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมเหล่านี้มาเป็นพยานเหมือนที่เชิญพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์และพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์มาสอบในฐานะพยานที่เคยขึ้นไปชั้น 14 ครับทั้งนี้ทีมข่าว The Critics ค่ะจึงได้มีการตรวจสอบถึงข้อมูลข้อเท็จจริงที่แกนนำคปท.ระบุโดยได้มีการเข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักงานอัยการสูงสุดก็พบว่ามีการนำเอกสารเรื่องดังกล่าวเผยแพร่ต่อสาธารณชนว่าสำนักงานอัยการสูงสุดแถลงความคืบหน้าคดีนายทักษิณชินวัตรถูกกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ลงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 โดยเนื้อหาระบุว่านายประยุทธ์เพชรคุณโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเปิดเผยว่าคดีนี้อัยการสูงสุดมีความเห็นควรสั่งฟ้องนายทักษิณเมื่อวันที่ 19 กันยายน ปีพ.ศ. 2559 ฐานร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิ่นแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อพระมหากษัตริย์พระราชินีและรัชทายาทและร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นเท็จจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม ปีพ.ศ.
2558 ณ กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ และประเทศไทยเกี่ยวพันกัน หลังจากนายทักษิณเดินทางกลับประเทศไทย เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2566 และถูกควบคุมตัวเพื่อรับโทษในคดีอื่น เมื่อวันที่ 17 มกราคม ปีพ.ศ. 2567 ที่ผ่านมา นายกุลธนิตมงคลสวัสดิ์ อธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวน และคณะพร้อมด้วยพนักงานสอบสวน ได้เข้าแจ้งข้อกล่าวหา และพฤติการต่อนายทักษิณ โดยนายทักษิณให้การปฏิเสธ พร้อมยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุด นอกจากนี้โฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดยังเปิดเผยด้วยว่า อธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวน ได้ส่งบันทึกคำให้การของนายทักษิณและหนังสือร้องขอความเป็นธรรมให้กับสำนักงานคดีกิจการอัยการสูงสุด เพื่อรวบรวมในสำนวนคดี ก่อนส่งให้อัยการสูงสุดให้ความเห็นมีคำสั่งทางคดีต่อไป อย่างไรก็ตามทีมข่าว The Critics ค่ะ จึงพบกับคำตอบว่าทางปปช.ควรที่จะเชิญอัยการและพนักงานสอบสวนที่เดินทางไปแจ้งข้อกล่าวหานายทักษิณถึงโรงพยาบาลตำรวจ เพราะหลังจากที่กลับมาถึงประเทศไทย นายทักษิณค่ะ ก็เกิดอาการป่วยหนัก จนต้องนำส่งโรงพยาบาลตั้งแต่คืนวันที่ 22 สิงหาคม 2566 จนกระทั่งได้พักโทษออกมากลับบ้านเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 ซึ่งวันที่โฆษกอัยการสูงสุดแถลงก็ครบกำหนดที่นายทักษิณค่ะมานอนอยู่โรงพยาบาล 168 วัน ก่อนที่ 12 วันต่อมาได้มีการพักโทษ นับรวมเวลานอนรักษาตัว 180 วัน หรือประมาณ 6 เดือน อย่างไรก็ตามค่ะ ทีมข่าว The Critics ยังพบกับข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวอธิบดีอัยการ โดยเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2567 นายกุลธนิตได้มีการเปิดเผยถึงกรณีอัยการสูงสุดมีหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ขอให้กำหนดมาตรการคุ้มครองความปลอดภัยกับพนักงานอัยการจากสำนักงานอัยการสูงสุด 2 คน คือตนเองและนายสุริยนต์ประภาสวัสดิ์อัยการพิเศษฝ่ายการสอบสวนหนึ่งที่เข้าร่วมให้คำแนะนำปรึกษาสืบสวนสอบสวนคดีที่จับกุมเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ หรือว่ามินนี่ แต่กลับถูกหนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหาในคดีนี้กับพวกจำนวน 8 รายที่ยังคงรับราชการตำรวจอยู่ มีพฤติการข่มขู่คุกคาม โดยมีการถ่ายภาพขณะปฏิบัติหน้าที่ โดยนายกุลธนิตกล่าวยอมรับว่าตลอดระยะเวลา 30 ปีที่ทำหน้าที่รับราชการเป็นอัยการ จนถึงอธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวน ไม่เคยปรากฏว่ามีเหตุการณ์ที่ถูกผู้ต้องหาถ่ายภาพขณะปฏิบัติหน้าที่ในลักษณะดังกล่าวที่เกิดขึ้นมาก่อน ซึ่งมองว่าขณะตนเองที่เป็นระดับอธิบดีอัยการยังถูกคุกคามในลักษณะนี้ได้ แล้วหากเป็นประชาชนทั่วไป ภาครัฐจะมีมาตรการอย่างไร
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ